สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูสับปะรดลอยแก้วค่ะ ส่วนประกอบจะมีสับปะรดหนึ่งลูกค่ะ ใบเตยค่ะ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบพอประมาณนะคะ น้ำสะอาด หนึ่ง ลิตรค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ และสุดท้ายค่ะ น้ำตาลทราย สิบ ช้อนโต๊ะ เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ นำสับปะรดมาปอกเปลือกนะคะ เอาตาออกให้หมดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะหั่นสับปะรดออกเป็นแว่นค่ะ ความหนาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ เอาแกนออกนะคะ เพราะแกนเป็นส่วนที่แข็ง เราจะไม่เอาส่วนนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ หั่นสับปะรดเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ คุณผู้ชมจะหั่นเป็นสี่หรือห้าชิ้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ตั้งกระทะแล้วเทน้ำลงไป ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอม เติมเกลือลงไปค่ะ และนำสับปะรดลงไปค่ะ รอจนน้ำเดือดก่อนนะคะ ถึงจะเติมน้ำตาลได้ ค่อยๆเทน้ำตาลลงไปนะคะ รอให้เดือดประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ จะสังเกตได้ว่าเนื้อสับปะรดจะเป็นสีเหลืองใสนะคะ
ตาย ตายกดหินเนี่ยนะ ปืน
หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ สับปะรดของเราจะเป็นสีเหลืองใส แสดงว่าสับปะรดลอยแก้วของเราสุกได้ที่แล้วค่ะ ตักเสิร์ฟพร้อมน้ำแข็ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ